สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สิบเลขฮิต OKล็อตเตอรี่ เก้าหนึ่ง ห้าเก้า หนึ่งสอง เก้าสอง สองสาม เจ็ดหนึ่ง สามหก ห้าหนึ่ง เก้าแปด เจ็ดสอง งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขชุดสองตัว สองแปด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน แปด สอง นำ OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขชนกันเก้าชุด ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ ห้าหนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ